นำท่านผู้ชมกลับกันมาในรายการแหล่งข่าวรอบเกาะช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเป็นช่วงคุยกับผู้นำ ก่อนหน้านี้ก็คุยกับผู้นำอีกช่วงหนึ่งช่วงรองสุดท้าย ก็คือผู้ตรวจสำนักนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาเยี่ยมและก็ถือโอกาสสัมภาษณ์เล็กน้อยอย่างน้อยจะได้รู้เรื่องบทบาทของคณะกรรมการธรรมาภิบาลนะครับพูดกับวันนั้นกับแรงกันจังนะครับมันคืออะไรจะได้รับทราบ แต่ว่ามาถึงช่วงสุดท้ายจะคุยกับผู้นำวันนี้นะครับเป็นอีกช่วงหนึ่ง ก็ได้คุยกันอีกเรื่องหนึ่งราว เป็นเรื่องของทางการแข่งขัน <coughs> วิทยุการบิน มินิวอลเลย์บอล ชิงถ้วยพระราชทานนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ซึ่ง ปีนี้ประจำปี 2557 รอบภาคใต้ตอนหลังภาคใต้ตอนหลัง ทีนี้คนที่จะมาคุยกันผู้นำที่จะมาคุยกันวันนี้นะครับก็มีคุณสมศักดิ์ ภูลสวัสดิ์รองผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมการบินภูเก็ตนะครับคุณอรุณศรีประทีปนาถล่าง เจ้าหน้าที่บริหารงานสื่อสารการบิน แล้วก็ คุณสุจินต์อมตะพันธ์ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลนครภูเก็ต ทั้งสามท่านตอนนี้อยู่กับผมแล้วสวัสดีครับทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ คงจะ เอากลางๆดีกว่านะครับพูดกลางกัน นะครับเพราะว่าพูดกลางคุณอรุณศรีดีใจเลยนะครับเพราะว่าผมกลัวพูดใต้ทองแดงจะตกนะครับคืออย่างนี้ครับคือ จริงๆแล้วผมเชื่อว่าคนภูเก็ตเนี่ยก็คงจะได้ติดตามมาอยู่บ่อยครั้งนะครับว่า วิทยุการบินเนี่ยจัดโครงการกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยจัดกันมากี่ปีแล้วครับกี่ปีแล้วครับ
15 ปีแล้วครับ
15 ปีแล้วนะครับในส่วนของ
ครับผม
ได้ติดตามมาตลอดปีนี้จัดในวันที่เท่าไหร่ครับ
ปีนี้จะจัดวันที่ 10 ถึง 16 ตุลาคมครับ
10 ถึง 16 อ๋อครับ
คือวันที่ 10 เนี่ย นักกีฬาทั้ง 9 จังหวัดจะเดินทางมาถึง
ครับ
จะเริ่มแข่งจริงก็คือวันที่ 11 วันที่ 16 ก็จะสิ้นสุดการแข่งขัน
อันนี้หมายถึงว่าไม่เฉพาะภูเก็ตใช่ไหมครับหมายถึงว่า
ทั้ง 9 จังหวัดครับภาคใต้ตอนล่างก็จะมี
9 จังหวัด อ๋อ
ภูเก็ตพังงา กระบี่ตรังสตูล
ครับ
สงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาส นะครับ
หมายถึงว่าเราเป็นเจ้าภาพ
ครับผม
ทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการการแข่งขันและก็เรื่องของสถานที่
ครับผม
นะครับจริงๆแล้วโครงการ ถ้าจะมองผิวเผินมันก็คือการแข่งขันวอลเลย์บอล
ครับ
ทีนี้ลักษณะที่ว่า ระหว่างวิทยุการบินกับวอลเลย์บอลเนี่ยมันจะมีส่วนสัมพันธ์กันอย่างไร
คือ
และ
ถ้าจะพูดเรื่องนี้
วัตถุประสงค์คือที่ถามนี่คือหมายถึงว่าวัตถุประสงค์
ครับตัววัตถุประสงค์มันจริงๆแล้วเนี่ยคือผมขออนุญาตพูดเล่าเรื่องก่อนย้อนกลับไปเนี่ย
ครับได้ ครับครับ
แต่เดิมเนี่ยนโยบายของรัฐบาลเนี่ยเมื่อสักประมาณปี 42 43
ครับครับ
ก็จะให้รัฐวิสาหกิจเนี่ย เขาเรียกว่าเหมือนกับ เอางบประมาณ จากการ จากการกำไรเนี่ย 3%เนี่ย
ครับ ครับ
เข้าไปสนับสนุน หนึ่งสมาคมกีฬาก็คือหนึ่งรัฐวิสาหกิจหนึ่งสมาคมกีฬา
อืม ครับ
แต่บังเอิญว่าวิทยุการบินเองเนี่ย ทำงานโดยไม่ค้ากำไรคือไม่มีกำไรของวิทยุการบิน
อืม ครับ ครับ
ก็เลย ขอทางรัฐบาลว่าโอเคงั้นวิทยุการบินขอรับ มินิวอลเลย์บอลเนี่ยเข้ามาดูแลเลยก็มาทำโครงการมินิวอลเลย์บอลก็คือเด็กอายุไม่เกิน12ปี
อืม มันเหมือนเป็นการสร้างเด็กไปในตัวด้วยไหมฮะหมายถึงว่าเตรียมเด็กเตรียมความพร้อมเด็กที่จะไปสู่ระดับชาติอ๋อ
นี่คือที่มาของมันนะครับ
อ๋อครับ
ทีนี้ก็เริ่มมาตั้งแต่ปี 43 ตัววัตถุประสงค์ในการทำก็เพื่อพัฒนาก็อย่างว่า
ครับ
พัฒนาเด็กเยาวชนเนี่ย ทั่วประเทศเนี่ย จะคัดเลือกขึ้นมาเพื่อไปต่อยอดจาก 12 ปีขึ้นไป 14 ปีขึ้นไปเรื่อยจนถึงทีมชาติ
อืม ครับ ครับ
นะครับ
ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยจากที่ผ่านมา10กว่าปีที่ท่านรองได้กรุณาบอกนะครับเล่าให้ฟังว่าจัดมา10กว่าปีแล้วเนี่ย
ครับ
ในห่วง10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีโอกาสส่งเสริมให้นักกีฬาที่มาแข่งกับเราเนี่ยเข้าไปสู่ระดับนานาระดับชาติได้
ครับ ขอโทษครับก็เรื่องนี้ก็ จริงๆแล้วตอนนี้พนักงานวิทยุการบินส่วนหนึ่งเนี่ยจะมีทีมชาติอยู่หลายคน
ครับ โอ้ครับครับ
เอา คือรับเข้ามาทำงานในวิทยุการบินนะครับเป็นทีมชาติแม้แต่โค้ชทีมชาติเองโค้ชออสเนี่ย
ครับ อ๋อครับ
เกียรติพงษ์เกียรติ
วิทยุการบินนะครับ
ก็อยู่วิทยุการบิน
อ๋องั้นผมต้องให้ลูกสาวเล่นฟุตบอลเลย์บอลเหมือนกันเลย
นะครับ ครับ ทีนี้ถ้าเอามาใกล้ตัวเนี่ยในส่วนของเด็กที่เล่นที่ผ่านโครงการ
ครับ
นี้ไปเนี่ยตอนนี้ก็ติดทีมชาติอยู่2คน
อ๋อ
ซึ่งมาจากโรงเรียนบ้านขอนหาด
มัน
ที่นครศรีธรรมราช
อ๋อครับ
ครับตอน
ตอนนี้ได้เข้าสู่ทีมชาติแล้วนะครับ
ครับผม2คนตอนนี้ที่เล่นอยู่
อ๋อหมายถึงชุดที่ไปแข่งเมื่อไม่กี่วันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยครับนั่นคือดอกผลของวิทยุการบิน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
อ๋อ
ครับ
อ๋ออ๋อครับครับครับในส่วนของคุณอรุณศรีนะครับได้ดูแลในเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็คือในเดี๋ยวต้องขอเท้าความก่อนว่า
ครับ
วิทยุการบินเนี่ยหลังจากทำโครงการ วิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลแล้วนะคะเราก็จะ
ครับ
ได้รับการสนับสนุนจาก หน่วยงานภาคท้องถิ่นด้วย
ครับ
ค่ะอย่างที่ภูเก็ตก็จะเป็นเทศบาลนครภูเก็ต
ครับ
ที่เข้ามาร่วมเป็นได้รับเกียรติจากเทศบาลนครภูเก็ตนะคะให้เกียรติเรามาเป็นเจ้าภาพร่วม
ครับครับ ครับ
เป็นประจำอย่างต่อเนื่องมาทุกปีซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดีเยี่ยม
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ในส่วนที่ตัวดิฉันรับผิดชอบเองเนี่ย
ครับ
ก็คือนอกจากการที่นักกีฬาเข้ามาแข่งขันกีฬาแล้วอ่ะก็จะมีกิจกรรมสันทนาการ
อื
คือไม่ได้ต้องการให้แค่แพ้ชนะ
ครับครับ
น้องๆเนี่ยต้องได้มิตรภาพได้เพื่อนได้สังคมกลับไปด้วยทีนี้ในส่วนที่ทำสันทนาการที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการละลายพฤติกรรม
อืม อืม ครับ
เด็กก็จะลดความตึงเครียดในการแข่งขันไปนิดนึงแล้วก็คือในส่วนของปีนี้เนี่ย
โอ้ดี
เรามี กิจกรรมเพิ่ม
อืม
ก็คือในรูปแบบของพิธีเปิด
ครับ
นะคะจากเดิมที่เห็น
ครับ
มาทุกๆกีฬาก็จะมีการแสดงพิธีเปิด
อืม
มีวงดุริยางค์อะไรเป็นปกติแต่ในปีนี้
อืม ครับ
ในฐานะที่เราเองก็ได้รับเกียรติจากทางเทศบาลด้วย
ครับครับ
นะคะแล้วศักยภาพของภูเก็ตเองเนี่ย
ครับ
มีศักยภาพสูงในทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็แล้วแต่การแสดงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
ครับ อืมอืม ครับ
ปีนี้เราก็มีรูปแบบของการเปิดใหม่เราเพิ่มในส่วนของการ จะเรียกว่าอะไรการแสดงต้อนรับ
ครับ
ก็คือจะเป็นในส่วนหนึ่งที่อันนี้นะคะเป็นตัวอย่าง
ตัวอย่างนะครับ
คือเขาเรียกพูดง่ายๆคือเป็น mob dance หรือบางคนก็เรียก flash mob dance แต่ว่าในรูปแบบที่นำมาโชว์ในปีนี้จะเป็นตัวทีมงานของทีมสันทนาการเอง
อ๋อ ครับ
ก็คือคณะทำงานส่วนหนึ่งจะเป็นพนักงานของศูนย์ควบคุมการบินภูเก็ต
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของทีมงานทางเทศบาลนครภูเก็ตด้วย
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นทางผู้บริหารหรือเปล่าอันนี้มันเป็นเซอร์ไพรส์ในงานแล้วก็รวมทั้งอาจจะมีจากสื่อหรืออาจจะมีจากนักกีฬาเองเข้ามาด้วย
ครับครับ ครับ อืม
ซึ่งอันนี้แค่เป็นตัวอย่างที่เรานำมาจาก YouTube นะคะก็ต้องขอบคุณทางเจ้าของวิดีโอชุดนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
แต่จะออกมา เป็นอย่างไรก็ต้อง
รอชมกัน
รอชมกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
เราชมกันนะครับครับ
โปรเจกต์นี้จะสำเร็จหรือไม่เราก็ต้องขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนเองด้วย
ครับครับ
จากผู้ชมด้วยคือน้องๆเราอยากเปลี่ยนบรรยากาศของการเปิดการแข่งขันกีฬาให้คนดูมามีส่วนร่วม
ครับ โอ้ ให้มันแปลกไปเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะอย่างพี่น้องประชาชนจังหวัดภูเก็ตเองก็เข้ามาชมได้หรือเข้ามาเต้นร่วมกันก็ได
อ๋อเข้าใจมองเห็นภาพ
้ เราอยากให้เป็นตรงนั้นไม่อยากให้เหมือนแบบไปดูพิธีเปิดทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ท้องถิ่นมีส่วนร่วมใช่ค่ะก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนวันที่
อืม ก็นั่งรอ ครับ
11 นี้ตุลานี้นะคะวันเสาร์ที่
ครับอืม
11ที่ยิมเนเซียม
ครับ ครับหมายถึงว่าถ้าไปนั่งเปิดดูเขาเปิดกีฬาทั่วไปก็คือนั่งเรียบร้อย
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีป๊อปคอร์นสักถุงหนึ่งแล้วก็
<laughs>
แก้วแก้วแล้วก็ประธานมาก็มีเพลง
ใช่ค่ะ
มหาฤกษ์รับเสร็จแล้วก็ ผู้กล่าวรายงานหลังนั้นก็มีการชมการแสดงมันดูธรรมดาไปนะ
ค่ะ
แต่วิทยุการบินปีนี้คิดเป็นปีแรกใช่ไหมครับ
เป็นปีแรกด้วยแล้วก็อาจจะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยด้วยหรือเปล่า
อ๋อ อืม นั่นนะครับดีนะ
ต้องชมดู
โอ้ยถ้าเกิดว่าในบรรยากาศใน สี่พันที่นั่งใช่ไหมครับยิมหนึ่งนะครับในบรรยากาศของโรงยิมเนี่ย
ยิมหนึ่งค่ะ
คนที่ไปชมไปเชียร์กองเชียร์ทั้งหมดประชาชนทั่วไปด้วยถ้าเกิดมันไปในทิศทางเดียวกันนะครับหมายถึงว่าถ้าเนี้ยสมมตินะถ้าเล่นแบบนี้ไปทิศทางเดียวกันมันเป็นภาพอีกภาพหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นจะเอ่ยถึงไม่ได้ก็คือเราเองเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียนเต้นก็คือ
อืม
Phuket Dance World นะคะ
อ๋อครับครับ
ก็คือทีมงานมีอาชีพโดยครูจาวี่เนี่ยค่ะก็จะเข้ามา
ครับ
คือภาคเอกชนเข้ามา support ด้วยสนับสนุนกัน
ครับ เอาละครับ
ค่ะ
ผมก็ ต้องไปเต้นด้วยสักคน
ยินดีค่ะบางทีท่านผออาจจะเห็นท่านผอในงานด้วยท่านรองผอด้วย
ครับเอาเลยครับ แต่ไม่รู้แต่ท่านนายกสมใจเต้นแน่ครับนายกสมใจเต้นแน่เต้นแน่นะครับ ในส่วนนี้เมื่อสักครู่ที่คุณอรุณศรีได้พูดถึงกรณีที่ว่าคือเราไม่ได้ พุ่งเป้าในเรื่องของการที่จะสร้างความเครียดให้กับนักกีฬาว่าจะต้องเอาแพ้ชนะกันอย่างเดียวอันนี้มันทำให้นึกถึงว่ามิตรภาพเป็นเอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
การแข่งขันเป็นรองนะครับอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ อย่างน้อยน้องที่มาเนี่ยเขาเดี๋ยวจะมีกิจกรรมสันทนาการด้วย
อืมอืม
ในเย็นวันที่12
อืมอืม
ตุลาคม
ครับคล้ายๆว่ามันเป็นอีกครอบครัวหนึ่งของเขาที่มาพอเข้ามาในวิทยุการบินมันเหมือนกับว่าได้มาเจอกับอีกครอบครัวหนึ่งที่มันเจอแล้วมันมีความสุข
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือมันไม่สามารถที่จะลืมเลือนได้นะครับ ทางเทศบาลนครภูเก็ตสถานที่ดูแลเรื่องสถานที่หรือว่าในด้านใดบ้างครับ
ก็อีกก็คงมีดีคู่ขาดหนึ่งนะ
ครับ
ที่ทางเทศบาลนครภูเก็ต ยินดีแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเมื่อวาน ก็ต้อง พูด ถึงท่านผู้หนึ่งก็คือท่านนายกสมใจ
ครับ ครับครับ
สุวรรณจุวพนาคือท่านนายกเรานะ ท่านให้การสนับสนุนและก็ดูแล
อย่างดีมากใช่ค่ะ
ทุกครั้ง ในการที่ว่าทางวิทยุการบินมาจัดแข่งขัน
อืม
มินิวอลเลย์บอล นะครับปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่ง
ครับ
ซึ่งทราบข่าวว่าปีนี้นั้นค่อนข้างจะปรับรูปแบบในหลายๆรูปแบบ
อืม
แล้วก็ท่านนายกเองท่านก็ให้การสนับสนุนและเมื่อวานนะท่านก็ได้ออกสื่อมวลชนไปแล้ว
ครับ
เป็น
ครับ
เบื้องต้น นะในการที่เราจะต้อง ดูแลหรือให้การสนับสนุน ที่ท่านคาดหวังสุดก็คือให้ลูกหลานหรือนักเรียนเยาวชน
ครับ
ในเขตเทศบาลนครภูเก็ตและก็จังหวัดใกล้เคียง ได้มาเห็นภาพหรือได้มา ดูการแข่งขันวอลเลย์บอลที่เป็นการแข่งขันที่ เราถือว่าเป็นแมตช์สำคัญ ที่จะเป็นแบบอย่างได้
ครับ ครับ
นี่คือความตั้งใจ ที่ท่านได้ อะไรนะเขาเรียกว่าสนับสนุนมาโดยตลอด แล้วก็ในเรื่องของสถานที่ ก็เราก็ยินดีนะท่านบอกให้ทางทีมงานผมเนี่ยดูแลทางทีมงานนี้ได้อย่าง เต็มที่เลย
อืม
นะครับในเรื่องของการจัดการแข่งขันในเรื่องของกรรมการจัดหากรรมการ ในเรื่องของ กิจกรรมต่างๆในพิธีเปิดถ้าทางนี้ขอความร่วมมือหรือมีอะไรที่จะให้ทางเราสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเพื่อให้งานนี้ออกมาแล้วดูดีเราก็ยินดีนะครับ
ครับ
ในส่วนของ อย่างอื่นนะครับที่เราคิดไว้ กับทีมงานนะครับท่านพี่หน่วยก็คือในส่วนของ
ครับ
สวัสดิการต่างๆในเรื่องของหมอเรื่องแพทย์ต่างๆแล้วเราก็เตรียมไว้ให้ นะครับแล้วก็ทางทีมงานผู้บริหารของเรานะผมเชื่อว่า ตั้งแต่ท่านนายกและก็คณะผู้บริหารทั้งหมดเนี่ย เราก็เต็มที่แล้วก็จะลงไป ชมและไปดูแลตรงนี้
ครับ
อย่างใกล้ชิดนะฮะเพราะเราร่วมมือร่วมไม้กันมานานมากหลายครั้งแล้วนะฮะ
ครับ
คือทำโครงการนี้ทำร่วมกับเทศบาลนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ
ครับ
เริ่มต้น
ซึ่งเทศบาลก็ให้การสนับสนุน
ดีนะครับ
อย่างดีมาตลอด
แต่ดูแล้วนับวันมันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่จริงๆแล้วครับเพราะว่าเมื่อวานมีการแถลงข่าวใช่ไหมครับเมื่อวานนะแต่เมื่อเช้านี้บังเอิญผมได้ไปนั่งที่ร้านกาแฟ
ครับผม ครับ
ท่านเชื่อไหมว่าร้านกาแฟสภากาแฟเนี่ยขนาดคนสูงอายุนี่เขายังพูดถึงกันเลยนะครับเรื่องวิทยุการบินนี่เรื่องจริงเลยนะครับเมื่อเช้านั่งคุยสภากาแฟนั่งกันเต็มระดับคีย์แมนของจังหวัดบ้างอะไรบ้างชาวบ้านทั่วไปเนี่ยมันทุกอาชีพแล้วนั่งคุยแต่เรื่องว่า วิทยุการบินปีนี้ จัดงานวอลเลย์บอลเนี่ยจัดแข่งขันเนี่ยบังเอิญเมื่อวานผมไม่ได้เข้าไปฟังแถลงข่าวผมก็ได้แต่ฟังชาวบ้านเขาเล่าให้ฟัง ชาวบ้านก็ตามข่าวถึงขนาดนั้นแสดงว่ามันมีความเติบโตมากขึ้น แต่เดี๋ยวปีนี้พอได้มาเจอที่คุณอรุณศรีบอกเนี่ยโอ้ไปกันใหญ่เลยนะครับ มันเหมือนกับว่าไอ้วันก่อนที่ว่ามันมีการแข่งรถที่สะพานหินนะครับแล้วว่ามันจะมีกองเชียร์ที่ซึ่งอันนั้นเป็นลักษณะของกองเชียร์ที่เรา ได้เกณฑ์จากสถาบันการศึกษาต่างๆแต่ถ้าฟังแนวคุณอรุณศรีบอกเมื่อกี้เนี่ย ด้านหนึ่งก็กองเชียร์ในส่วนของเรามันมีอยู่แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยคือทำอย่างไรว่าให้กองเชียร์เราที่มีอยู่นี่ดึงมวลชนมาเป็นกองเชียร์ด้วยอย่างนี้โอ้โหมันเป็นเรื่องเป็นนวัตกรรมทางการเชียร์นะครับ
ความแปลกใหม่
นะครับอย่างนี้
คือภูเก็ตทำได้ทุกอย่าง
ครับครับทีนี้ในส่วนของ นักกีฬานี่ครับนักกีฬาทีมชาติจะมีใครบ้างมาบ้างไหมครับปีนี้
ปีนี้ทุกท่านติดภารกิจหมด
ติดหมดนะครับ
เรื่องของโปรแกรมการแข่งขันอะไรด้วย
อ๋อครับ
ทีนี้ก็เลยมาไม่ได้
ครับพอดีเห็นกำลังตอนนี้กำลังเขาเรียกกำลังบูมอยู่นะกำลัง
กำลังบูมอยู่ครับ
เป็นกระแสอยู่นะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ5 นาทีนะครับ เราจะให้ทุกท่านได้ฝากโครงการนี้ถึงท่านผู้ชมทางบ้านหรือจะนำเสนออะไรตอนนี้นะครับ
ครับ
ท่านจะขออะไรจากชาวบ้านท่านขอเลยนะครับตอนนี้นะครับเชิญเลยครับ
ครับ ครับ ผมก็ อยากจะ คือไม่ขอครับเชิญชวน
ครับ
จะเชิญชวนพี่น้อง ชาวภูเก็ตนี่แหละครับ นะครับร่วมกันมาชม มาเชียร์ ก็ลูกหลานเราเองครับ ก็ภูเก็ตก็มีอยู่2โรงเรียนก็คือโรงเรียน เชิงทะเลบ้านเทศบาลเชิงทะเลกับเทศบาลบ้านสามกอง
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นตัวแทนของจังหวัดภูเก็ต
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะมันไม่ได้เชียร์แค่จังหวัดภูเก็ต ทั้งพังงาพังงากระบี่ทั้งอะไรก็
ครับไปถึงสตูลนู่นเลยครับ
ถึงสตูลถึง
ครับนะครับนราธิวาสนู่นเลยครับครับ
ยะลาครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับมาร่วมเป็นกำลังใจ ให้กับ เยาวชนของชาติคิดว่าในวันข้างหน้าเนี่ย ก็อาจจะมีนักกีฬาทีมชาติที่เกิดขึ้นจาก 8-9 จังหวัดที่ทำอยู่นี้ก็เป็นได้นะครับก็เรียนเชิญ
ครับ ครับ
พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ
ครับมาชมวันที่
วันที่ 11 ตุลาคม
วันเปิดนะฮะวันเปิด 11 ตุลาคม
ครับวันเปิด 11 ตุลาคมแล้วก็แข่งไปจนถึงวันที่ 16 คือวันปิดก็เป็นวันชิง
ครับ ครับ วันเปิดก็สำคัญวันปิดก็สำคัญเพราะวันปิดนี่เป็นวันที่จะได้รู้ว่าใครจะได้ถ้วย
ก็สำคัญ ครับ
พระราชทานนะครับ
ครับผม
วันเปิดนี่กี่โมงครับกี่โมง
มันเปิด โดยมากเวลาตอนนี้ยังไม่ได้เซ็ต
เอายังไม่เซ็ตนะครับครับ
แต่ประมาณการไว้ว่าส่วนมากก็จะอยู่ประมาณ 10 โมง
ครับ
10 โมงเช้า
ได้ครับไม่เป็นไรถ้าเกิดท่านเซ็ตเวลาแล้วบอกทางเรามานะครับยินดีจะเป็นสื่อให้นะครับครับครับเชิญคุณอรุณศรีครับเชิญเลย
ครับผม ครับผม
ก็
ครับ
ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ นักกีฬาที่มาแข่งที่เราทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ประมาณ 300 คน
ครับ
ซึ่งตรงส่วนนี้เราก็งบประมาณของภาครัฐเนี่ย มีส่วนหนึ่ง
ครับ
ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลนครส่วนหนึ่งแล้วเราก็ยังได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนภาคอื่นๆในทุกภาคส่วนเราก็เลยอยากประชาสัมพันธ์นิดนึงว่า
ครับ
วันเสาร์ที่ 13 กันยายนนี้นะคะก็มีการจัดแข่งขัน
ครับ
โบว์ลิ่ง
โอ
เพื่อ้หาทุนสนับสนุน
ครับครับ
ให้แก่น้องๆทั้ง 300 คน
ครับ
ค่ะเพราะว่าเราดูแล อาหาร ทุกมื้อเหมือนน้องอยู่บ้านเลยอะค่ะดูแลอย่างดี
ครับครับ ดูแลเป็นอย่างดี
ใช่ค่ะแต่ที่มากกว่านั้นคือเราอยากให้เหมือนคนบ้านเราอะมาช่วยกัน
นะครับ
ดูแลมาช่วยกันโอบอุ้มใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
เป็นเจ้าภาพร่วมกัน ครับครับครับ วันที่ 13 กันยานี้จะมีการจัดการแข่งขันโบว์ลิ่งเพื่อที่จะหารายได้มาเป็นกองทุนในการ จัดการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับในวัน
ใช่ค่ะเพิ่ม
ในส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่อง สนับสนุนเรื่องอาหารเด็กอย่างเดียว
ครับครับ
นะครับ
วันที่ 11 กี่โมงครับ
เริ่ม
วันที่ 13
วันโบว์ลิ่ง 13 กัน
13
กันยายน
วันเสาร์นี้
เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ 0830
ครับ
ค่ะที่บิ๊
ครับที่
ที่
กซี
CSO
บิ๊กซีใช่ไหมครับ
ค่ะ CS Bowl
Big C
เพราะจริงๆมันมีอยู่ที่เดียวแล้วตอนนี้
ครับ
ไปหาที่ไหนไม่ได้ครับ
ก็เรียนเชิญนะครับถ้าใครท่านใดสนใจที่จะร่วมการแข่งขันด้วยแล้วก็ได้เงินไปช่วยค่าอาหารเด็กด้วย
มีอยู่ที่เดียว ครับ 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 ทีมละทีมเท่าไหร่ฮะ
ทีมละ 3,000 บาท
เป็นทีม
ทีมละ 3,000
ครับ
อ๋อทีมละ 3,000 นะครับ
บาท 3 ท่าน
ครับผม3 ท่าน
ทีม 3 ท่านนะครับ
ครับผม
ทีมละ 3,000 3 ท่าน
ค่ะ
วันที่ 13 นี้ ก็ให้ทุกท่านได้ มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าภาพกับวิทยุการบินและก็เทศบาลนครภูเก็ตในการจัดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล เป็นเจ้าภาพร่วมกัน
ค่ะใช่
เราจะได้ยืดอกได้ว่าเราคือส่วนหนึ่งของเจ้าภาพนะครับ
ใช่ค่ะ
เชิญท่านนะครับ
ก็ในนามของเทศบาลนครภูเก็ตครับ ในนามคณะผู้บริหารซึ่งเป็นตัวแทนวันนี้นะคือจากท่านนายก เทศมนตรีท่านนายกสมใจนะครับสุวรรณพัฒนาก็ต้อง ยินดีนะครับที่ได้มีโอกาสสนับสนุนร่วมกัน กับทางวิทยุการบิน และที่สำคัญที่สุดก็คือเราภูมิใจที่มี เด็กและเยาวชนของเทศบาลนครภูเก็ตคือโรงเรียนบ้านสามกอง ที่ได้มาเป็นตัวแทนเข้าไปแข่งขันด้วยครับท่านพี่เอ็มหน่อยครับก็ถือว่าก็อยากจะเชิญชวน
ครับ
เด็กและเยาวชนในเทศบาลและก็ประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครอง ที่สนใจและก็ที่อยากให้ลูกหลานได้ชม การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล ดีๆนะฮะ
ครับ
อีก โอกาสหนึ่งของเทศบาลนครภูเก็ตที่เราได้การสนับสนุนและก็ได้ร่วม มือกันมาโดยตลอดนะก็หวังว่าคงได้รับการ สนับสนุนและก็คงได้เห็น กิจกรรมดีๆอย่างแน่นอนครับในช่วงวันที่ 10 ถึง
ครับตุลาครับ
16 ตุลาคม ใกล้ๆนี้ครับ
ครับ
ก็ต้องหวังว่าคงได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ทุกประการนะท่านนะ
ครับผม
ครับครับ
<laughs> คือทางเราเองก็ยินดีครับขอบคุณครับตรงนี้
ครับ ครับ อีกนิดลืมถามเมื่อกี้ตกการแข่งขันนี่ฟรีใช่ไหมชมฟรีใช่ไหมครับ
ชมฟรีค่ะ
ชมฟรีครับชม
อ๋อฟรี
ไม่มีค่าใช้
ฟรี
ฟรีนะครับฉะนั้นท่านผู้ชมทุกท่านก็ช่วยนะครับวันที่13นี้เพราะทุกอย่างเขาชมฟรีนะครับฉะนั้นถ้าท่านไม่ช่วยนี่เดี๋ยวท่านคุณอรุณศรีท่านรองผอ.ฟักกระเป๋าเองก็ยุ่งนะครับทำงานเพื่อศูนย์รวมต้องฟักกระเป๋าเองนี่ลำบากนะครับต้องช่วยกันวันที่13นี้ไปแข่งขันโบว์ลิ่ง
จ่าย
หลายๆท่านเป็นทีมเพราะผมมีพรรคพวกหลายคนเดี๋ยวผมจะช่วยเชียร์ไปด้วยนะครับ ไปเขาเรียกว่าการแข่งขันโบว์ลิ่งเนี่ยมันส่วนหนึ่งมันก็ดีมันเป็นการวัดสมรรถนะของร่างกาย
ครับ
ดูว่าเอวจะเคล็ดไม่เคล็ดนะครับในนี้ครับก็ดีครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับกีฬาเป็นยาวิเศษอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นโครงการดีๆของวิทยุการบิน ร่วมกับเทศบาลนครภูเก็ตร่วมกับพี่น้องชาวภูเก็ตทุกท่านครับสร้าง ความเป็นหนึ่งเดียวของชาวภูเก็ตด้วยการเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับกับการแข่งขันกีฬา มินิวอลเลย์บอล แล้วก็ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แล้วก็วันที่ตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะครับแต่ก่อนจะถึงวันนั้นยังมีส่วนหนึ่งที่จะต้องระดมรายได้เพื่อมาเป็นกองทุนสำหรับอาหารให้กับนักกีฬากว่า 300 ชีวิต ซึ่งเข้ามาแล้วเขาไม่ได้มาเฉพาะนักกีฬาหรอกครับจะมีผู้ติดตามจะมีพ่อแม่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เราก็ทำแล้วทำไม่ดีนะครับก็เลยจำเป็นจะต้องมีการหาทุนสักก้อนหนึ่งเพื่อเป็นอาหารนะครับย้ำมาเป็นอาหารสำหรับนักกีฬาในช่วงวันที่ 10 ถึงวันที่ 16 ตุลาคมก็คือจะมีการจัดการแข่งขันโบว์ลิ่งนะครับโบว์ลิ่งเพื่อเตรียมเป็นเจ้าภาพร่วมกัน นะครับของการ แข่งขันวอลเลย์บอลวันที่ 13 นี้นะครับ 13 กันยานี้ วันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ 13 นี้ ถ้าท่านว่างไม่ต้องมาสมัครที่ ideatv8 นะครับท่านไปที่
หรือว่าโทรได้ที่เบอร์ท่านรอง
หรือไม่ก็โทรที่เบอร์ผมเลยครับ
โทรติดต่อได้เลยค่ะ
โทรเลยครับเบอร์อะไรครับ
089 ครับ
08
8 089 873 1831 นะครับ
ครับ 0898731831 นะครับโทรติดต่อได้เลย
ครับ ผมจะนำใบสมัครไปให้ถึงที่เลยครับ
ครับ หรือถ้าไม่ทันก็ไป บิ๊กซีเลยนะครับแข่งกันตรงนั้นสมัครกันตรงนั้นแล้วก็
ไปที่บิ๊กซีได้เลยค่ะ ค่ะ
ทีมละ 3,000 บาท
ทีมละ
ทีมละ 3 ท่านนะครับทีมละ 3,000 บาท
3,000 ใช่ค่ะ
3,000 บาทนี้มันมีคุณค่ามีความหมายนะครับอย่างน้อย 3,000 บาทนี้นะครับท่านมีส่วนร่วมในการสร้าง นักกีฬา ทีมชาติในอนาคตนะครับเขาส่งสัญญาณว่ามีเสื้อด้วยเลยครับ
มีด้วยครับก็สมัคร3,000ก็ได้เสื้อคนละ
มีเสื้อ
ได้เสื้อสาม
ตัวด้วยผู้เข้าร่วมการแข่งขัน
3,000 บาทนี้ไม่ได้ 3,000 เปล่าๆฟรีๆนะครับมีเสื้อด้วยนะครับมีเสื้อนะครับเสื้อนี้ไหมครับเสื้อนี้ไหมครับหรือว่า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
เสื้ออีกแบบนึง
ไม่ใช่
คนละรุ่น
นะครับได้ครับ
ผลิตใหม่เลย
ครับได้ครับได้
ออกแบบใหม่
ก็ ภูเก็ตเป็นของพวกเราทุกคน กีฬาเป็นโอกาสของลูกหลานเราทุกคน วิทยุการบินกว่า10 ปีที่ผ่านมาได้ ก้าวย่างก้าวแรกสู่แรกก้าวจนมาถึงขณะนี้นะครับ ได้สร้างผลิตผลที่เป็นดอกผลของนักกีฬาทีมชาติหลายคน เหมือนล่าสุดเด็กนครศรีธรรมราชก็มาจากโครงการนี้ครับอนาคตเราก็ไม่แน่ใจว่าสักวันหนึ่งลูกหลานชาวภูเก็ตลูกหลานชาวพังงาลูกหลานชาวกระบี่ที่มาแข่งขันจะได้ต่อยอดไปสู่ทีมชาติไทยนะครับนี่คือเส้นทางที่วิทยุการบินเขาทำเอาไว้ร่วมกับเทศบาลนครภูเก็ตที่สำคัญคือร่วมกับพี่น้องชาวภูเก็ตเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับอนาคตของลูกหลานอนาคตของกีฬาอนาคตของท้องถิ่น ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาหรือจะเป็นการส่งเสริมท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพทั้งหมดนี้มันมีคุณค่ามีความหมายมีนัยสำคัญอยู่ในตัวนะครับฉะนั้นท่านอย่าได้นิ่งดูดาย เข้ามาเป็นส่วนร่วมนะครับผมก็ต้องไป นะครับผมก็ต้องไปช่วย ที่สำคัญวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับ หมดเวลาแล้วครับเราทั้งหมดลากันเพียงเท่านี้ฝากไว้ว่าวันที่10ถึงวันที่16ตุลาคมจะมีการแข่งขันมินิวอลเลย์บอลชิงถ้วยพระราชทาน ครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งและปีนี้จะมีการเชียร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับแต่ก่อนถึงเดือนตุลา วันเสาร์นี้ครับเชิญทุกท่านไปเป็นเจ้าภาพร่วมกันด้วยการร่วมแข่งขันโบลิ่งนะครับเพื่อหาทุนทีมละ 3,000 บาททีมหนึ่ง3คนนะครับมีเสื้อให้ด้วยนะครับก็ย้ำกันอีกนิดหนึ่งตั้งแต่8 โมงเช้าเป็นต้นไปไปสมัครได้เลยนะครับแล้ววันนี้เราทั้งหมดขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ